บทที่ 26 ปิติพาสมคิดเดินเรื่อยไปจนถึงนาของเขา พบพ่อของปิติกำลังทำงานอยู่ พ่อถามสมคิดว่าเดินมาไกลเมื่อยไหม สมคิดบอกว่าไม่เมื่อย สนุกดี แต่พ่อคงเหนื่อยมาก พ่อของปิติพูดว่า ชาวนาต้องทำงานหนัก ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่และทำงานอยู่กลางแดดตลอดวัน พ่อบอกให้ทั้งสองคนไปพักในร่ม แต่ทั้งสองคนอยากจะไปหาดินเหนียวมาปั้นเล่น พ่อจึงหางอบมาให้ใส่ พ่อของปิติเป็นชาวนาที่ขยัน ทำนาได้ข้าวปีละมากๆ เมื่อได้ข้าวมาก็แบ่งเป็นส่วนๆ เขาจะเก็บไว้สำหรับกินและเอาไว้ปลูก ส่วนที่เหลือจะขายเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว นอกจากทำนา เขายังทำไร่และทำสวนอีกด้วย ในไร่มีข้าวโพดและแตงกวา ในสวนมีมะม่วง ขนุน และกล้วย จึงมีรายได้หลายทาง พ่อแม่และพี่ของปิติมีร่างกายแข็งแรง เพราะได้ออกกำลังกายอยู่เสมอ ปิติมาที่นาบ้างเหมือนกัน แต่ช่วยทำอะไรไม่ได้มากนัก เพราะยังเล็กอยู่ เมื่อทั้งสองหาดินเหนียวได้แล้ว ก็กลับมาหาพ่อ พอดีพ่อและพี่ของปิติมานั่งพักอยู่ในร่ม สมคิดจึงถามพ่อถึงวิธีทำนา พ่ออธิบายว่าเขาใช้ควายหรือรถไถนา แล้วเอาข้าวเปลือกหว่านลงไป บางทีก็ต้องเพาะเป็นต้นอ่อนเสียก่อน แล้วจึงนำไปปลูก พ่อของปิติเห็นสมคิดสนใจ จึงเล่าให้ฟังต่อไปว่า เมื่อปลูกแล้วงานก็เบาลงบ้าง แต่ไม่ได้หยุด เดือนพฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม เป็นเวลาไถนาปลูกข้าว พอถึงเดือนสิงหาคม กันยายน และตุลาคม ต้นข้าวโตขึ้น ชาวนาต้องคอยดูแล ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ข้าวจึงจะมีรวงดี เมื่อรวงข้าวสุกเหลือง ก็ใช้เคียวเกี่ยวผึ่งแดดไว้ พอแห้งก็มัดรวมกันเป็นฟ่อนๆ แล้วจึงขนเอาไปนวด ปีติเล่าเพิ่มเติมว่า เวลาเกี่ยวข้าวบางทีมีคนมาช่วยมากมาย ร้องเพลงกันไป เกี่ยวข้าวกันไปสนุกดี สมคิดถามว่า ปิติเกี่ยวข้าวเป็นไหม ปิติตอบว่าไม่เป็น กลัวเคียวเกี่ยวนิ้วขาด พ่อของปิติเล่าต่อไปว่า ชาวนาต่างก็ช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อกันดี พอถึงเวลานวดข้าว เขาก็จะช่วยกันเรียงฟ่อนข้าวเป็นวง แล้วใช้ควายย่ำเพื่อให้เมล็ดข้าวเปลือกหลุดออกจากรวง ส่วนที่เหลือเป็นฟางก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ชาวนาทำนาแล้วขายได้เงินมากคงรวยกันทุกคนนะครับ สมคิดพูด ที่รวยก็มี ที่ไม่รวยก็มี บางปีฝนแล้งทำนาไม่ค่อยได้ผล แต่อย่างน้อยทุกคนก็มีข้าวกินไม่อดตาย พ่อของปิติตอบ แล้วพูดต่อไปว่า สิ่งที่ชาวนาดีใจก็คือ เขาปลูกข้าวให้ทุกคนในประเทศของเรากิน และยังส่งไปขายให้คนในประเทศอื่นได้กินด้วย